สวัสดีฮะและนี่คือรายการเรื่องเล่าเห่ากระจ่างเรื่องเล่าสยองจากประสบการณ์ตรงที่ฟังแล้วขนห่วลุกจนเห่าต้องย้ายบ้านหลยโอ้โหกลับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่จะมาเล่าประสบการณ์สยองสดๆแบบถึงลูกถึงแมวเนื่องจากพวกเขาคืออาสาสมัครที่ไปสำรวจบ,บ้านผีสิงมาเชิญสองผู้หูคุณหยงชุนและคุณสัญชัยครับผมสวัสดีจ้ะ เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงหาได้ข่าวว่าบุกตะลุยเพ่กันสองพี่น้องเขียวจุดๆไปเลยใช่ไหมหาเนียนสดจดจ้ะเขาอาดฉันเดินเข้าไปปุ๊บลมแรงเขี่เข,ข้าหน้าน้องสาวฉันเลยจ้ะลมกันโชคจากอาถพ์ลมตัดฉันเองจ้ะหนีจะตายเลยค่ะเฮ้วไงต่อทีนี่ฉันแค่เดินเข้าไปอยู่ๆก็มีเสียงไม้ลั่นเบาๆที่ชั้นสองฉันรีบิ่งขึ้นไปขึ้นไป,ปเผชิญหนะ้า อน,น่นะแล้วไงต่อครับพอขี้เสร็จจะไปจ๊ะฉันเดินออกมาก็พบกับแสงแปลกๆส่องมาตรงทางเดินฉันเลยรียบวิ่งไปไปดูไอขี้อีกรอบเกลียวพึ่งขี้แบบเมื่อกี้ก็บอกว่าท้องเสียไงจ๊ะแล้วไงต่อแล้วฉันก็ขี้ใช่จ้ะรู้ได้ไงจ๊ะโอ้โห,โ,หโหไม่น่าถามอย่างนี้ เราต้องสาวไปด้วยกันทำไมไม่ช่วยพี่ล่าผีฮะจะช่วยได้ไงคะหนูท้องผูกนั่งแบ่งเอืออยู่ข้างๆนั่นแลหละค่ะเฮ้ยอะไรจะขนาดนั้นทั้งพี่ทั้งเนาไปกินอะไรกันมาฮะทำไหนได้ลราจ๊ะบรรยากาศมันตึงเครียดลําไส้เลยแปรปรวน <c oughs> แปรปนขนาดนี้เอา้าเั้นเอานี่ไปเป็นในแบคจุลินซีโป o ไบโอติกมาพร้อมพรีไบโอติกชนิดเจลช่วยปรับสมดุลทางเดินอาหารถ้ะท้องเสียรหรือท้องผูกก็ช่วยได้เพิ่มจุลินซีดีในลําไส้ไม่ว่าจะในสัตว์แก่ที่ระบบย่อยไม่ค่อยดี าทางนี้ทําไมสัตว์ที่ต้องเดินทางและประสบป,ปัญหาเครียดจนทําให้ท้องเสียหรือใช้เป็นประจําเพื่อช่วยปรับสมดุลลําไส้เพิ่มภูมิคุ้มกันเวลิโก้นอกจากนี้ยังเหมาะกับสัตว์ที่เบื่ออาหารกินน้อยลงเพราะท้องอืดและสัตว์ที่อยู่ระหว่างการให้ยาฆ่าเชือ้อซึ่งจะช่วยทดแทนจุลินทรีย์ที่ถูกยาฆ่าเชื้อกํจาจัดไปด้วยว้าวซ่าดีจริงๆเลยของหมาแมวหรอจะไม่อของผมเอ๊ะขอเล่นหาใช่นอกจากใช้ได้ในหมา ยังใช้ได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กเช่นระตตายกระรอกอะไรงี้ยแมวสาวฉันใช้ได้ไหมจ๊ะ้ออมองไม่ใช่แมวหรอกว่าอยู่มาตามสาวจ้าไมายถึเขายัางเด็กจะใช้ได้ไหมจ๊ะไปสิหาตัวไปนในแบบนี้ให้ได้ตั้งแต่ลูกสัตว์แรกเกิดยังเป็นประโยชน์มากๆด้วยกับลูกสัตว์กำพร,รา้าเพราะงั้นแนะนําเลยหาสําหรับแมวที่ต้องการปรับสมดุลลำไส้อ่ะคุณหยงกินเข้าไปนะหาอืมอืมอักจั๊กจั๊กจับกจั๊กินล๊ลจั๊ก มันกลับไปบ้าไปเป็นสิงใหม่เอ๊ะกลับเข้าไปเร็วคนดูหลอฟังเรื่องเล่าอยู่แต่ฉันขี่ไว้หลายกองเขาไม่กรอดแย่แล้วเหรอจ้าไม่เป็นไรเดินเข้าไปแล้ว<อ>เือหลอดไปในแบกไปด้วยโอ้โหมีสัมพคณปราผีได้ด้วยเอาไปเจมลูกตาเี ไปไปท้องไซ้ดีแล้วก็กลับไปทํางานหาแล้วอย่าลืมละ่ะเจอผีเมื่อไหร่ <Hey! S 1> ลำไส้ปวนเมื่อไหร่ระบบย่อยไม่สู้ดีเมื่อไหร่ใช้เบลนแบกช่วยปรับสมดุลมหา <c oughs> เมื่ออาหารท้องอืดท้องเฟ้อ,ฟอ,ฟอ,ฟอใช้เบลนเบลปรับสมดุลลำไส้ <c oughs> หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่คลินิกโรงพยาบาลสัตว์หรือร้านเพรช็อปชั้นนาทั่วประเทศถ้าหาไม่เจอก็ไปถามได้ที่เพจ S อสพีแลเค ชาทยแลนด์นมทดแทนสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีจ้ะยังไม่ไปเลย